กันนังแล้วโดนนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์ครับมาได้สองประตูในช่วงท้ายเกมครับทำให้แบ่งแต้มกับโลกันนังไปได้ครับ สองประตูต่อสองครับเกมที่แล้วเสมอมาครับ ก็เรียกว่าโอ้โห comeback กลับมาอย่างเหลือเชื่อครับเกมที่แล้วสำหรับน้องแอน ส่วนทางด้านเจริญนครเนี่ยแข่งมาแล้วสองเกมนี้พวกเขามาผลงานไม่ดีครับแพ้มาสองเกมติดต่อกันเลยครับ
อะไรหายนะ กี่ใบ ตรงนี้ก็ยังวอร์มอยู่เลยน้องมันยังวอร์มมันอยู่เลยสองทีมเนี่ย นั่นไงด้านหลังนู้นป่ะ โก้
ตุ้ยนี่สรุปมาเล่นนี่อีกอ่ะ ตุ้ยอ่ะ
ตอนแรกมันไม่ได้เล่นทีมอื่นนะมันก็เล่นทีมนี้แล้วในลีกมันไปเล่นไบเกิลใช่ป่ะ มันก็มาเล่นนี่ไม่ยอมเล่นไบเกิลแล้ว
ก็ไม่ก็ไม่
เหลือแค่ใบนี้ใบเดียวใช่ลูกบอล นี่ไงอีกใบหนึ่งอยู่นี่
อ๋อเกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับ เป็นน้องแอนอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเจอกับทางด้านเจริญนครก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับเจริญนคร เกมนี้มาเจอกับน้องแอนที่ต้องบอกว่าเกมที่แล้วนี่พวกเขาเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนครับโอ้โหแล้วให้ขวางสนามมาลูกนี้ น่ากลัวครับ
ถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเจริญนครเนี่ยเหมือนเสือลำบากนะครับ โอ้โหอยู่ บวยประจำกลุ่มเลยครับตอนนี้ หนึ่งแต้มเนี่ยต้องมีครับ
เดินทำชิ่งกันครับน้องแอนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเพชร ตอนนี้น้องแอนในตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับก็เลยว่า เป็นชุดใหญ่เลยครับสำหรับน้องแอนครับเจอกับเจริญนครนี่ก็ถือว่า ตัวหลักๆนี่ก็ยังอยู่กันครบเช่นเดียวกันครับ โทษให้ยัดมาบอย แต่สั้นๆออกมาทางซ้ายแซม ให้แล้วไปต่อบอยตัดเข้าในแล้วคืนกลับมาแซมอีกทีนึงครับทางด้านซ้าย ไปสุดเส้นแล้วเปิดยัดโอ้โหผู้สา มาล้มไป ปัดลูกนี้ปัดไม่โดนครับโอ้โหเกือบเสียครับมา ตูมยาวเข้ามามาจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับยังไปแก้ออกมาได้ครับบวบให้ตามช่องโอ้โหแล้วเมื่อไม่ไม่ไปข้างหน้าครับลูกนี้
ให้มันนะบอกพี่หลอดอยู่นู่นอยู่หลังโคนนู่น
พี่หลอดพี่หลอดพี่หลอดเขาให้มาแล้วอยู่หลังโปรนู้นอ่ะ อยู่ไหมพี่มัด
เกมมาอีกครั้งครับบอยโอ้โหเล่นหน้าประตูนี้ต้องระวังครับ บาสวันนี้ต้องลงต่ำมาหน่อยครับลงมาช่วยล้วงบอลครับแล้วก็ไปมา เข้าตรงกลางเอาสวยครับพลิกขึ้นมา สามสี่ คนไปทางด้านขวากระชากลูกนี้ก็โอ้โหสุดท้ายเนี่ย เข้ามือผู้สาวประตูเลยครับ
ให้ออกมาทางขวากับลูกนี้ดึงย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้จ่ายไม่ตรงเพื่อนครับอ้าวดักกลับมาได้ครับแล้วหลุดขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้แต่แล้วดีดจังหวะสุดท้ายบอลฉลับออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มทางขวาของเจริญนครครับ ทุ่มย้อนกลับมา ไปเอาให้ตามช่องมาลูกนี้แม่เพื่อนไม่ถึงครับ เป็นตั้งเตะเราเล่นเร็วเลยครับ ทด ย้อนกลับมาเพชร ขยับมาตั้งกันใหม่ครับเจดทด ค่อยๆเซตขึ้นมาครับน้องแอน ไหลออกมาทะลุช่องทางซ้ายครับบอย แต่ข้างในยังแน่นอยู่ก็ต้องคลายบอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร ชิปมาแล้วแม่ลูกนี้ย้อนหลัง ถอยหลังกลับมาหม่งครับทางด้านบอยไม่ตรงกรอบครับ เห็นช่องว่างอยู่ครับในกรอบเขตโทษครับ เปิดได้แม่นครับเมื่อสักครู่แต่ว่าแม่มันย้อนหลังนิดเดียวครับ
หมอก่อนลงสนามเนี่ยชื่อชั้นเนี่ยน้องแอนน่าจะได้เปรียบอยู่นิดนึงโอ้โหแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นทางด้านบอยครับ ยิงประตูขึ้นนำให้ทางด้านทีมน้องแอนแล้วครับ โอ้โหเหลี่ยมที่มงบอกว่า ยืนคนเดียวโล่งๆได้ตั้งยิงแบบนี้นี่ผู้สาวประตูต้องบอกว่า ปัดลำบากจริงๆครับ เดี๋ยวครับเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าลำบากจริงๆครับ บาสจะโฉบเข้าไปตัดทางด้านหน้าทีมเนี่ยไม่ทันครับแล้วบอลอยู่ที่ด้านทศ เติมขึ้นไปทางด้านซ้ายแล้วครับเจดควบไปด้านซ้ายล็อกผ่านไปหนึ่งทีครับอีกทีหนึ่งครับลูกนี้แล้วผ่านเข้ากลางไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ อยู่ที่บอลในตอนนี้เป็นแซมครับเปิดขึ้นมาเสาสองโบกกลับไปย้อนกลับไปลูกนี้ก็ยังติดครับ เอาแล้วสวนกลับขึ้นมาแล้วเจริญนครบวบครับควบขึ้นมาล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ยังได้ครับโอ้โหล้มตัวสกัดทิ้งเลยครับลูกนี้ เป็นทางด้านเจเนี่ยครับก็ลงมาช่วยล้มตัวสกัดลูกนี้ได้เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านทีมเจริญนครครับ จากเตะมุมฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เข้ามาตรงกลางปาดลูกนี้ได้อีกครั้งครับบอลอยู่ที่บาสตามมาเก็บไว้เจริญนคร แทงไปด้านซ้ายบวบผ่านตรงกลางไปที่ยืนอยู่โอ้โหลูกสาวตัวยังปัดได้ครับลูกนี้ เอาเกมแบบนี้มีโอกาสเหมือนกันครับเจริญนคร โพสต์ควบไปเองเลยครับทางด้านซ้ายแต่ไม่ผ่านทางด้านบอยมาลองไว้ได้ครับ แล้วเปิดขึ้นมาไม่ดีครับเข้าเท้าเพชรครับ แต่ออกขวายิงโอ้โหก็ไม่เข้ากรอบครับ เกมตอนนี้นาทีต่อนาทีนี่แลกกันเลยครับจากหน้าปากประตูอีกฝั่งหนึ่งมาปากประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เปิดขึ้นมาติดเพชรครับ ดูแล้ว มันไม่ได้เข้ากรอบผู้รักษาประตูก็ไม่สามารถใช้มือรับได้ครับ เปิดขึ้นมาบวกจับบอลลงโดนกัดนี่ไงอ่านไว้อยู่แล้วครับ จับห่างตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ทุ่มสั้นๆเล่นกันมาแล้วไม่ได้มองด้านหลังแล้วลูกนี้โดนตัดไปเลยครับเจ็ดล็อกไว้หนึ่งทีแล้วนี่ฟาวครับ โอ้จังหวะมาจากด้านด้านหลังแล้วก็เป็นจังหวะที่เจดเนี่ยล็อกไว้อยู่แล้วแล้วค่อมบอลไว้รอเลยครับ
ลูกนี้เป็นฟรีคิกครับบริเวณนอกกรอบเขตโทษครับ ทางด้านขวาครับสำหรับน้องแอนครับอยู่ที่บอลสองคนครับเพชรกับบอย กำแพงสองคนเช่นกันครับเปิดไม่ผ่าน แล้วให้มาตอนนี้บวกเตะทิ้งออกข้างเอาไม่ออกด้วยครับไปออกหลังแทนครับตอนนี้ ต่อสั้นๆครับน้องแอนบอย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกัด ฝ่าออกมาโทษโอ้เราให้ไม่ดีตอนนี้แต่ยังมีเพชรกลับมาลองไม่ได้ ขายบอลออกมาทางขวาเจดเปิดโอ้โห ลูกนี้แรงไปเยอะครับ ตั้งเตะจากฝาประตูสั้นๆครับโอ้โหแล้วดูครับโดนไล่ขึ้นมาสูงครับบอยแต่หลบได้ครับแต่วันนี้ลุยมาเองแล้วฝากมาเอ้าให้ไม่ผ่านครับโดนสวนกลับมา ทางขวาเพชรยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบซะอีกครับ
พยายามยิงจากนอกกรอบเขตโทษเนี่ยหลายครั้งแล้วครับจริงๆเราได้ผลไปแล้วด้วยครับครั้งหนึ่งครับเป็นทางด้านบอยเนี่ยครับ ยิงจากนอกกรอบแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำอยู่ประตูต่อศูนย์ครับ
การ์ดมงทิ้งออกมาได้ครับน้องแอน เช็ดสั้นๆมาทดกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เจดจับบอลไม่ค่อยดีกระโดดออกมาซ้ายยังได้อยู่ครับทศตัดเข้าในแล้วฝากสั้นๆทศออกทางซ้ายแซม แต่หลบมาหนึ่งหลบมาสองแล้วดูแล้วฝากเจดแล้วให้มาเด่งๆจังหวะนี้เอ้าแล้วก็โอ้โหนี่ไปผูกมาช่วยได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมเลยครับ จากวิงแบ็กด้านซ้ายยังผูกมาแล้วดูก็บวกลุยขึ้นมาจังหวะสุดท้าย โอ้จับบอลไม่ได้ครับทางด้านเจริญนคร
โอ้โหกาจะเสียเนี่ยเกือบจะได้ด้วยซ้ำครับทางด้านเจริญนครนะครับ เกมเมื่อกี้นี่แหมโอกาสจะจ่าสองศูนย์เนี่ยโอกาสเป็นทางด้านเอาครับแล้วโดนตัดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหล้มตัวช้าไปนิดนึงครับ
โอ้กลับไปพลาดครับลูกนี้ครับบอลพันแข้งพันขาตัวเองครับแล้วโดนบวกขโมยบอลมาได้ครับ โอ้โหดูครับ ขโมยมาแล้วเก็บได้จริงๆด้วยซ้ายนี่ผ่านมือผู้สาประตูเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับสำหรับเจริญนคร
อย่างที่บอกไว้แล้วครับเจริญนครเนี่ยเหมือนเสือลำบากจริงๆครับตอนนี้ ทุกแมตช์ที่ลงการการแข่งขันเนี่ยอย่างน้อยควรจะต้องมีแต้มนะครับ
ไปเตะทิ้งออกไปก่อนครับแม่เกมผ่านครึ่งทางพอดีครับเมื่อสักครู่ได้ประตูตีเสมอครับหนึ่งหนึ่ง กลับมาตั้งกันใหม่ครับกัด ให้ทะลุช่องมาบอยบีบลูกนี้บอลมันย้อนนิดนึงยังได้อยู่ครับเจด แล้วก็โดนแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ วันนี้ทางด้านเจริญนครเนี่ยการปรับเกมของพวกเขานี่คือขยับทางด้านบาสเนี่ยลงมาต่ำครับเพื่อจะลงมาให้มีส่วนร่วมกับเกมตรงกลางครับ บอยคืนกลับมาเพชร ต่อสั้นๆครับกัด พาทะลุไม่ผ่านแล้วสองต่อหนึ่งแล้วตอนนี้ลุยโอ้โหบาสไม่จ่ายไม่ผ่านครับ
โอ้โอกาสดีที่สุดเลยครับของน่าเจริญนครนะลูกแบบนี้ โอ้ถ้าเน้นหน่อยเนี่ยได้ประตูเลยครับ
เล่นเร็วไม่ได้อยู่แล้วครับเพชรระวังครับ
ต้องระวังเลยครับ ในกลุ่มเนี่ยในกลุ่ม B เนี่ยต้องบอกว่าที่นำอยู่ที่หนึ่งเนี่ยเป็นทีมเลเทครับและเพื่อจบไปสักครู่นี้ก็ ชัยชนะก็เป็นของทางด้านทีมเลเทครับตอนนี้มีอยู่เจ็ดคะแนนเลยครับ
ก็เลยว่าหนังที่หนึ่งจ่าฝูงเนี่ยแน่นอนแล้วครับในสัปดาห์นี้ครับ เปิดยัดมาเสาสองเตะทิ้งไม่ได้จังหวะสองยังเป็นของน้องแอนครับเก็บได้ตรงกลางครับกัด รอเพื่อนเติมอยู่ครับกัดชิปมาในกรอบเขตโทษคราวนี้มงอีกทีหนึ่งบอย เตะสุดพุยาวแล้วก็สุดท้ายหลุดออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของน้องแอนครับแหมตอนนี้ก็เลยว่า พยายามจะ ทำเกมบุกขึ้นไปใหม่ครับสำหรับน้องแอน ดักกลับมาได้ครับ บอยเสียบอลครับบวบ บอลหลบอยู่จะไปเองวันนี้รอเพื่อนเติมอยู่ครับสั้นๆเนี่ยมีบาสรออยู่บาสทางขวาว่างเลยจ่ายไม่ผ่านจังหวะแรก เราย้ำอีกทีจังหวะสองเอ้าบอลชันแหลบมาแล้วจังหวะนี้ทศโอ้โห ย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับจังหวะตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินมองว่าถ้าเกิดเป็นลูกได้เปรียบเนี่ยก็อาจจะให้เล่นต่อไปก่อนครับ
ขยับเข้าไปครับบาสเปิดลูกนี้ก็แม่ เสาสองเนี่ย นี่ยังด้านไปวิ่งตามไปทันบอลมันโด่งจริงครับเอาครับแล้วยังตัดมาได้ครับเจริญนครตอนนี้โอ้โหเหมือนปั่นปลาได้น้ำเอาแล้วเสียง่ายๆครับลูกนี้ยิงโอ้โหสาวตรงยังเซฟได้ครับแต่ตรงเดียวขึ้นมาการสกัดได้ครับลูกนี้ บอลอยู่ที่เจ็ดให้ มา บอลก็ยังโด่งครับลูกนี้ โอ้เกมคู่นี้กลายเป็นค่อนข้างจะสูสีคู่ขี้เลยครับถ้าไม่ดูผลงานที่ผ่านมาของทางด้านเจริญนครเนี่ยมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าสู้และต่อกรกับทางด้านน้องแอนเนี่ยได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับทุ่มมาสวยครับทางด้านซ้ายให้บวบดูครับกัดเอาครับเป็นทางด้านบวบเนี่ยเอาชนะได้ครับแล้วเตะลูกนี้เนี่ยครับ เนี่ยครับต้องโดนเอาแล้วครับเดี๋ยวดูผู้ตัดสินจะให้ใบอะไรครับเป็นใบเหลืองครับ เนี่ยนักกีฬาก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจด้วยกันครับ จังหวะโดนสกัดแบบนี้ ผู้ตัดสินนี่อยู่แล้วครับไม่ต้องรีบ
เอาเหรอ ติดอีกลูกหนึ่งครับติดลูกหนึ่งอ่ะ
โอเคไม่ต้องลูกเดียวได้
มันก็เพราะเขาจะหันหลัง
อ๋อโอเคได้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  อ๋อบอลอยู่ที่บวกครับ เนี่ยเปลี่ยนลงมาใหม่แล้ว โอ้โหแล้วลูกนี้ ยึกยักยึกยักจะให้เพื่อนกลายเป็นไม่ดีแล้วลูกนี้ เอาน่าจะมีการขยับเหมือนกันเช่นเดียวกันทางทีมน้องแอนครับเป็นทางด้านเจดออกครับออกทางด้าน เก่งลงครับ ขัวไปทางด้านโพสให้มาตรงกลางแซมทิ้งหมุนหนีได้แต่กลายเป็นเข้าทางทางด้านบาสครับแล้วผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นทางด้านลูกฟาวล์เนี่ยครับ มองว่าเป็นการเข้าไปปะทะจากทางด้านหลังเนี่ยครับเป็นจังหวะอาจจะใช้มือช่วยทำให้แซมเนี่ยล้มไปครับ เอาระยะฟรีคิกเนี่ยยังค่อนข้างไกลครับกับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบสี่นาทีครับ ฟรีคิกเนี่ยกลางประตูเลยครับดูว่าบอยจะทำไงเปิดตาเข้าไปผู้รักษาประตูปัดได้ครับลูกนี้ เตะทิ้งออกไปเลยครับเจริญนคร อีกครั้งครับบอลกลับมาอยู่ทางด้านการครอบครองทางด้านน้องแอนครับ เพชรขยับตัวมาเล่นเซนเตอร์แล้วเนี่ยครับ ข้างหน้าจะทิ้งทางด้านบอยแซมแล้วก็ทางด้านเก่งเนี่ยครับเดี๋ยวดูว่าจะทำยังไงครับจะจ่อยังไงครับเพชรตากลูกนี้แล้วไม่ผ่านครับ การ์ดโอ้โหจากขวานี่เติมขึ้นไปแล้วด้วยครับต้องลงมาช่วยครับ ลงมาล้วงเองแล้วให้ทางด้านบอยครับดูว่าจะขึ้นเกมกันยังไงครับ เพชร หมองเพื่อนตากเข้าไปตรงกลางเนี่ยครับแล้วโมงเช็ดการ์ดโอ้โหลูกนี้บอลมันมาเร็วจริงๆครับก็พยายามจะตวัดให้มันเข้ากรอบแล้วครับ บอลยังโด่งอยู่ครับแล้วเข้าทางด้านบอยดีดออกมาขวาครับกัด จับไปไปไม่ได้อีกแล้วครับโอ้วันนี้บวกนี่เด่นเหมือนกันครับมาถึงตรงนี้ ขึ้นมาทางด้านซ้ายจับบอลไว้ก่อนครับรอเพื่อนเติมอีกทีครับบวก ขึ้นมาเต็มพื้นที่แล้วครับตอนนี้เจริญนคร เล่นเกมลุกเต็มตัวแล้วครับ
โอ้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ต้องถอยไปอีกครับตัวประกบครับ ไปมุมยัดมาเอาลูกยิงโอ้ชนเสาเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ โอ้ยวันนี้ไม่มีตัวประกบครับบอยคนเดียวครับโอ้โห โอ้ประกบตัวกันไม่ดีถ้าอย่างนั้นครับสำหรับทางด้านเจริญนคร โอ้โหนี่ครับเสียท่าเลยครับทางด้านเจริญนครเตะมุมเมื่อสักครู่เหมือนไม่มีอะไรครับ ในกรอบมีแค่สองคน น่าจะเป็นทางด้านบอยเนี่ยคนเดียวเท่านั้นด้วยซ้ำครับเมื่อสักครู่
โอ้โหเป็นประตูที่สองของทีมแล้วก็ของตัวเองเลยครับวันนี้ คนเดียวนี่ทำสองประตูแล้วครับวันนี้ทางด้านบอยครับ เป็นการขึ้นนำอีกครั้งครับของทางด้านทีมน้องแอนครับ
เตะมุมเจริญนครเล่นสั้นครับหัวยิงยัดโอ้โหแม่ได้ลุ้นครับจังหวะนี้ ปาดทิ้งได้ปลายมือผู้สาประตู เป็นได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับนาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ให้ออกมาทางขวาหมุนหลบสวยมากครับไปต่อแล้วเปิดจอยออกมาบาสยิงโอ้โหไม่ผ่านตัวบล็อกครับ บอยวิ่งเลยบอลไปอีกครับตอนนี้ม้วนกลับมาตั้งกันใหม่เก่ง โอ้โหแล้วเลี้ยงบอลยาวกันไปเอ้าเตะชันแหละพวกเดียวกันเองครับ นี่เจริญนครนี่ต้อง ประกบตัวกันให้ดีกว่านี้เลยว่าหลายๆจังหวะยังไปสับสนกันเองโอ้โหจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ ปัดออกมานี่ตรงนั้นนี่เป็นผู้เล่นของทางด้านน้องแอนครับเพชรยืนอยู่ตรงนั้นครับยิงหายเลยครับโอ้ต่อต่อครับ โอ้มาได้ประตูสำคัญเลยครับประตูที่สามตอนนี้หนีห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ก็เรียกว่าตอนนี้นี่เล่นสบายขึ้นแล้วครับสำหรับน้องแอน ปุ้ยเปิดยัดมาเก่งยังไปได้ครับตอนนี้ลุยมาทางซ้ายครับเก่ง มาเรื่อยๆครับเก่งแล้วก็ตัดสินใจยิงเองโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่จังหวะนี้ต้องชมเลยครับเก่งจริงๆต้องบอกว่า โอ้ลูกนี้ยิงสวยมากครับดูยิง ต้องบอกว่าเลยวงกลมสนามมานิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหลากมาคนเดียวครับทำท่าจะส่งแล้วไม่ส่งครับยิงเองเลยครับ
แล้วมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหลำบากจริงๆนะน่าเจริญนครนะครับสกอร์นี่ตามหลังอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับ
ต้อง โอ้แล้วก็